คลิปกินข้าวเช้า ขอกระปอน
เอาก็คนก็ลวกผัก
กินเขานี่
อันนั้น เออ เขาบังถ้วยปน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ปาดคือแซ่บคักแท้ มันสิปุ่มผักคือกิน
น้ำยังอยู่นี่หมอน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
เอา
อันเมื่อกี้ว่าน
เอามาแล้ว
เอาผู้ใดซื้อสอบ
อืม
มื้อแลงมื้อเช้าค่อยสิ
กินแล้วมาเถอะ เวลาผม เข้า
เฮ็ดงานอยู่แหมมันถึงไงพวกเขาแหม
มื้อนี้เฮ็ดงานอีกบ่
อืม อันสำคัญถึงเงินจง
มันสิบ่ทันติ
อืมเออเก็บปีใหม่
ทำงานสองตัว จบแล้ว
เดี๋ยวค่อยสิคั่ว
มันมันได้ขวดสองตัวมันดอก
อืม
มันฟังไว้ไว้เถอะเผา มันคั่วไปแต่แกง
ทอดหนัก คนตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวหน่อย
อืมว่า
คนป่ามันแซ่บ กินอุ่นท้องนี่ ต้มน้ำปลาแดกนัวๆ
เอาบรรยากาศเด้อจ้ะพี่น้อง เสียงไก่เสียงกา
จักไก่จักกาจักหมาจักเป็ด
มันเขาเงี้ยงแดด
มันหนาวสิ
มันหนาว
อืมจักไก่จักหยัง
ลวกผักกาด แบบหินๆจักหน่อย
มันนี่เอาผักกาดหินมาใส่มากาได้
ข้าวไว้โลดมันจะกินไว้
ลอง ลองงานเรียกก่อนเอาผักกาดนั่นมาป่าแล้วจะกินกับลาบ
กาดยังไง
กาดหิน พอมันจังค่อยบ่
แม่นเนาะกินกับลาบมันจังแซ่บเนาะ
อืมมันจังบ่ได้กู้เพิ่น
แม่น
บักเขือกับ
จ้าไว้เนี่ย
บักเขือก็เป็นหมาก
อืม เฮ็ดเป็นตลอดเลยบักพริกมันมาตลอดจนฮอดพุ่นเลย
อืมบักพริกบักเขือเป็นหมากตลอด
เอาปุ๋ยไปใส่แน่
ใช่อยู่ สิได้ไปสิได้ไปซื้อปุ๋ยมาอยู่
หดน้ำ แซ่บ ผักไล่ไทยไล่ไทย ลุกขึ้นมากินข้าวแลง กินแต่บัวหิมะ
เอาเพื่อนก็เป็นบ่ เพื่อนกูก็บ่กินคือกัน
เขาก็ปลาคาม พากันนั่นเอาไปให้ปลาได้ใหญ่
อืม
หันไว้ถุง เอาหอยเนี่ย
อืม
ส่วนมากก็จะไปโล่งห้อยให้ปลา
มาแล้วมึง เอามีบักทั่วอยู่ตัว บักทั่วเยอะแบบ
เพื่อยายแว่นยายแว่นเราเอามา สู่หมู่กิน อืมกินข้าวอยู่บ้านแซ่บคัก มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี
แล้วมันจังค่อยบ่อันนั้น
ทั่วทั่วประเทศ
กินผัก
เมืองไทยสวีเดน ทั่วยุโรป
บ้านเฮาบ่อึดแนวกินนะบ้านเฮาอึดบ่อึดผัก
ผักทุกอย่างเก็บในสวนมากิน
บ่ได้ซื้อจักบาท
มอดนะซันกรอติ เขาประมาณกับเขาฟรี อันนั้นแหละ
บ่ได้ซื้อ
เขาก็ปนปลามยาย
มามาจ้า
เล็กน้อยสวีเดน ได้สำรวยก็โทรมาเล่นน้ำเมื่อวาน แม็ก เขาหยุดได้คริสต์มาส
ทั่วมันเจ็บแม่ตัว ของเราที่ได้เลย
อืมเหมือนเหมือนมะทั่วปลูกไหม กรอบ มันหวานหวาน
อันนี้ก็บักแตงมื้อเช้านี่เก็บมานี่ต้องเก็บมาเท่านี้ เก็บมาจังหน่อยบ่กินมานำทาง
อืม ทั้งเที่ยวก็อยากเขาก็กิน
อืมคันสิคันสิเสียสิ
มันมาล้างเขาก็กิน
มันก็ผลหน่วยพอบอกพอแหว่อยู่เนาะ
อืม
ถุงยางขึ้นอยู่
ขนาดน้ำหมอกเนาะ
อืม
ไม่ได้หดจ่อย
แม่นครับ
บักแตงน้ำหมอก มันเลยกรอบไหม
อืม หวานมาก
อืม ไม่หวาน
แถวดียำรถได้ สายไหมก็อยู่ในกระเป๋า ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า ผลักดันให้ช่องน้อยๆได้ผ่านกดนะ
อืม
ให้ที่ฮอดพันแล้ว
อันนี้ตวนนะ
พันผู้ติดตาม
อืมอืม
สี่พันชั่วโมง เขาสิสร้างรายได้ได้
กดไลค์กดแชร์ อันนี้
ผู้ใดกดแล้วอย่ากดอีกกดละ นิ้วโป้กับพ่อ ไม่ได้ติ๊ก ติ๊กเดียวบ่ <laughs> แม่เป็นเอ <laughs> แล้วยายจะไปกินข้าวน้ำหยอก มารุ่น ยายจะไปกินข้าวน้ำดอก มาเด้อยายปัด <laughs> ยายปัดก็เป็นหมูเด้
อ่ะ
<laughs> เป็นวันได้วัน อันน้องก็ทำก็เป็นหลาย ได้แต้มมันได้เล็กนะ
บ่ยังไงว่าไปถ่ายเอาเลยหน้ามัน
อืม
สวนเขา ไปเลย เขาบอก
คลิปสิเน้นคลิปกินข้าวน้ำทงหน้าแน่บ้านๆเท่าแน่ ไปเที่ยวแน่หาเยี่ยมสวนนั่นสวนนี่นำ
เห็น เห็นพี่ดามัน
สิเอาไปให้ คนเมืองนอกเบิ่งมาจ้ะ คนเมืองนอก คิดฮอดบ้านมักธรรมชาติจังซี่แหละเสียงไก่เสียงกาเสียงนกเสียงหนูโอ้ยคิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง มาเด้อค่ะปีใหม่มาเยี่ยมนั่งอยู่ปีใหม่ บ่ได้มาปีใหม่หลายปีแล้ว ขออยู่เที่ยวกันเถอะ
อันนี้บ้านนอกนี่ อืม อืมเป็ด
หากินได้ง่ายๆบ่ต้องไปซื้อ บางคนบ่มีเงินนี่ซื้อบ่ได้ค่ะ
อืมเป็น
หากินดอกแค่บ่ซื้อ เขาปลูกถิ่มไว้นำข้างเรือนข้างซาน
ต้นนี้หน่อยนึงก็เป็นหมากเนาะเป็นดอกเนาะ
อืม
มาแค่
ผักอันนี้กับปลูกแล้วเขาก็เด็ดขาย เด็ดขายแล้วเขาก็
แหมงกระแตก
แหนงก็แตกเรื่อยอย่าลกถิ่ม หมดไปเรื่อย ได้กิน
อากาศสวยจริงๆกันบ่เกินอาทิตย์หนึง อาทิตย์กว่าๆถึงแล้ว
โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ก่อนจะลาไป ทำงานละ ไปหาซื้อของมาใส่ละจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า